สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน นักเตะทีมชาติไทยช้างศึกชุดใหญ่ของเรานะครับ เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ได้ลงฝึกซ้อมที่สนามกีฬา ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพื่อจะเตรียมการแข่งขัน ในการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ ซึ่งจะพบกับนะครับทีมชาติฟิจิในวันที่ 4 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ อีกเพียง 2 วัน ในเวลา 20 นาฬิกาณสนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี หรือสนามกีฬากีบบัวนะครับ ทำการถ่ายทอดสด ทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวี และ BG Sport และอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือ U23 จะแข่งกันในวันพรุ่งนี้จะแข่งก่อนเลยนะครับ โดยจะลงสนามนัดแรกในการพบกับ ทีมชาติมองโกเลีย U23 นะครับ ถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวีและ BG Sport เช่นเดียวกัน โดย U23 จะแข่งใน เขตปริมณฑลกรุงเทพเรานี่นะครับ คือสนาม ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ ขอให้เป็นแฟนที่อยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลติดตามให้กำลังใจ นักเตะทีมชาติไทยชุด U23 ของเราในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ค่อนข้างจะสำคัญนะทั้งชุดใหญ่แล้วก็U23 ของเราที่จะแข่งขันกันใน อีกวันสองวันนี้นะครับในช่วงต้นเดือนกันยายน ซึ่งนะครับ ทีมชุดใหญ่ของเราแข่งขันก็ถือว่าเป็น FIFA Day นะครับแล้วก็เป็น International A Match ด้วย ถือว่าเป็นถ้วยสำคัญเพราะเราเป็นแชมป์เก่านะครับ คลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดเกี่ยวกับ เรื่องราวนะครับเหตุผลต่างๆ ที่เรา คุ้นชินนะครับในวงการฟุตบอลไทยเรานิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียกตัวนักเตะมาติดทีม จะเห็นได้ชัดนะครับว่าจะเป็น คำกล่าวที่ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์นะ มันไม่เคลียร์ยกตัวอย่างเช่น นักเตะของเรานะครับที่เป็น ที่เราเรียกว่าลูกครึ่งนะแต่ผมเรียกว่า นักเตะไทยในต่างแดนเนี่ย ที่เขามีสิทธิ์จะลงสนามในนามทีมชาติไทยได้ตาม พระราชบัญญัตินะครับพรบสัญชาตินะ ตามกฎหมายไทยปี 2508 ว่าบุคคลที่มีคุณพ่อหรือคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนไทย สามารถทำพาสปอร์ตและทำบัตรประชาชนและมีสิทธิ์ทุกอย่างเป็นคนไทย 100% ครับ ซึ่งเรามีนักเตะเกรดชั้นนำนะครับอยู่ในสโมสรชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีกในลีกเอิงบุนเดสลีกา นะครับหรือแม้กระทั่งลีกสำคัญในสกอตแลนด์ ลีกในสแกนดิเนเวีย เรามีนักเตะที่มีฝีเท้าในระดับยุโรปมากมาย สามารถเรียกมาติดทีมได้นะครับ แต่ด้วยเหตุผลต่างๆที่ผมฟังแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันให้ชัดเจน เกี่ยวข้องกับระบบของ อาการเรียกตัวในระบบโค้ชของเรานี่แหละนะครับ โดยมีเหตุผลว่าจะต้องเล่นสม่ำเสมอบ้างนะครับจะต้องเห็นกับตาในฝีเท้าบ้าง ต่างๆนานาครับแล้วก็มีเรื่องคู่มือ โค้ชแต่ละคนก็ชอบไปคนละอย่าง ซึ่งตรงจุดนี้นะครับผมคิดว่า ทีมชาติไทยโดยเฉพาะทีมโปรนะก็คือทีมชุดใหญ่เนี่ย มีความหมายไพศาลกว้างใหญ่มาก กับชาติของเรา ถือว่าเป็นทีมตัวแทนของชาติ และนะครับมันควรจะเป็น full option นะคือหมายความว่าเราต้องทำทุกอย่างที่ดีที่สุด นะครับ หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีที่สุดเนี่ย มันระบุในข้อที่1 Quaternity ของญี่ปุ่นแล้วนะครับว่า จะต้องเสริมความแข็งแกร่งสูงสุดเนี่ยให้กับทีมชาติชุดใหญ่ของเขา โดยนะครับโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นนากามูระเนี่ยเขาเรียกตัวนักเตะนะ 80% มาจากยุโรป และใช้นักเตะภายในประเทศเขาเพียง 10-20% เท่านั้นครับทุกชุด ที่ลุยในศึกเมเจอร์นะครับ ถือว่าเป็นทีมชาติชุด A ของญี่ปุ่น นี่คือสิ่งที่มันดำเนินไปและมันจะทำให้ระบบภายในเขาเจริญขึ้นได้ด้วย ทำให้เยาวชนเขาดีขึ้นได้ด้วย เหตุผลเหล่านี้ผมอธิบายให้ฟังมาเป็นร้อยๆคลิปแล้วครับ แต่เหตุผลที่มันแย้งตอนนี้ เกี่ยวข้องกับว่า นะอาจจะเป็นเอราวันกาดิเย่ ได้รับอาการบาดเจ็บ ไม่ค่อยได้ลงสม่ำเสมอ นะครับทั้งๆที่ว่าตอนที่แข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย เขายังลงเล่นให้ลียงอยู่ นะครับในชุดสำรอง นะครับหรืออาการบาดเจ็บ ต่างๆหรือ การที่จูดเบลนะครับไปอยู่กอร์โดบาแล้วไม่ค่อยได้ลงสนาม หรือจูดเบลเนี่ย นะครับ ย้ายมาอยู่อังกฤษ ไม่ค่อยได้ลงสนาม สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นระบบที่เราต้องตัดออกนะ ในใจผมนะผมคิดหลายอย่างนะ ข้อที่หนึ่งคือเราเคยเห็นนักเตะไทยเราเนี่ยอย่างพี่เจอย่างโกอุ้มเนี่ย ไปอยู่นะครับที่ญี่ปุ่น แล้วโดนโค้ชที่มีวิธีการทำทีมนี่แหละ ไม่ให้ลงทั้งที่ฝีเท้าควรจะได้ลง เช่นเดียวกันครับ นักเตะอย่างจูดเบลเนี่ย เขามีผลงานยอดเยี่ยมนะ แต่เขาไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ของเขา ในโค้ชที่มีทัศนคติอีกแบบหนึ่ง ผมรู้สึกว่าอีโก้ของโค้ชเนี่ย นะครับในแต่ละสโมสรไม่เหมือนกันนะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะในอีกมิติหนึ่งเลยนี่คือมิติสำคัญเลย คือการพูดเรื่องเหล่านี้นะ เป็นข้ออ้าง ที่ผมฟังไม่ขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเราไม่ยอมรับระดับฟุตบอล สโมสรในไทยเรานะที่บอกว่าเด็กได้ลงสม่ำเสมอ แล้วถึงติดทีมชาติโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมถึงติดทีมชาติ ผมถามว่าเราจะเอาอะไรในสโมสรไทยลีก นะครับเราจะเอาอะไรไปเทียบกับอังกฤษฝรั่งเศสเขาได้ครับ การที่นะครับนักเตะไทยเราเนี่ยตามพรบสัญชาติเนี่ยอยู่ในทีมที่อยู่ในบุนเดสลีกา นะครับอยู่ในลีกเอิงนะครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกอย่างซินวาแม็กเซสเนี่ย ถึงจะเป็นเยาวชนหรือทีมสำรองมันก็ดี ดีจนขนลุกดีจนเป็นบุญหัวแล้วครับ ในขณะที่เด็กไทยเรามีสักคนไหมจะไปอยู่อย่างนั้นได้อะ ทำไมเราจึงเอาระดับฟุตบอลของยุโรปเนี่ย มาใช้เกณฑ์มาตรฐานในการเรียกตัวหรือวัดในระบบโค้ชของเราในระบบเดียวกัน ว่าเขาไม่ค่อยได้ลง หรือนะครับ เขาไม่ได้พิสูจน์ผลงานให้เห็นกับตา ทีมชาติไทยเราสโมสรในบ้านเรามันเสมอกับยุโรปแล้วเหรอครับตอนนี้ที่จะไปเทียบอย่างนั้นนะ ไม่รู้เพื่อนเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่านะ นี่มันเป็นคำพูดที่ย้อนแย้งและเป็นคำพูดที่ไร้เหตุผลและไม่ make sense ครับ ถ้าจะบอกว่าลงเป็นประจำโชว์ผลงานได้ดีผมถามกลับคืนว่าทำไมกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ย ทำไมไม่ติดทีมชาติครับ คุณจะตอบยังไงแล้วนักเตะทีมชาติของเราเนี่ยในชุดใหญ่อะ มีไหมครับที่เป็นตัวสำรองและไม่ค่อยได้ลงมีไหม ถ้ามีคุณจะว่ายังไง ถูกไหมครับ ดังนั้นเหตุผลเหล่านี้ผมจึงว่าเป็นเหตุผลที่เป็นข้ออ้างทั้งหมด ข้ออ้างที่จะไม่ทำทีมโปร มุมมองที่จะสร้างทีมโปรหรือ continuity ข้อที่1นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เราจะต้องเอานักเตะเกรดนะครับมาตรฐานการเล่นในเกรดยุโรปหรือเกรดระดับโลกมา ประจำกับทีมชาติไทยเราให้มากที่สุด ไม่ว่าเขาจะเป็นตัวสำรองอยู่ลีกเอิงไม่ว่าเขาจะเป็นทีมเยาวชนอยู่บุนเดสลีกาหรือบุตรเยาวชนอยู่ที่พรีเมียร์ลีก ล้วนแล้วแต่มีคุณภาพการฝึกซ้อม passion วิธีคิดวิธีการเล่น เหนือกว่าเราทั้งสิ้น ซึ่งเราไม่อาจจะเทียบเขาได้เลยเพราะว่าเราเทียบไม่ได้แม้กระทั่ง ในเจลีกญี่ปุ่นใกล้ๆเรายังเสมอเขาไม่ได้เลย นะครับ และที่มันแย่กว่านั้นนะ คือเด็กที่มาติดทีมชาติของเราที่ผ่านมาเนี่ย ยังเป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้ลงด้วยซ้ำไปบางคนยังเป็นแค่ตัวสำรองนะ อยู่ในไทยลีกเรานี่แหละ ก็ได้ติดทีมชาติครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดแบบนี้นะมันก็คือทำทีมตามใจโค้ชเนี่ย เราไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไรเลย ผมต้องบอกว่าไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เราต้องยอมรับ สิ่งสำคัญที่สุดนะเราต้องยอมรับระดับฟุตบอลของโลกใบนี้ เราต้องจัดระดับลีกสโมสร ที่นักเตะไทยเราสังกัดอยู่ นะครับ ว่าอยู่ในประเทศไหน ระดับเกรดไหน เราจะมาพูดถึงเรื่อง ในลักษณะที่หลักการโค้ชมันใช้ได้ครับภายในประเทศนะในระบบเยาวชนเรา สมมติว่า U23 U20 U17 นะครับ ใช้นักเตะไทยเราล้วนๆในการพัฒนา นักเตะคนไหนไม่ค่อยได้ลงสนามก็ไม่ติด โอเคครับ ถูกต้อง นักเตะจากสโมสรไหนไม่ค่อยได้ลงนะครับ ในไทยลีก หรือในอะคาเดมี่ในไทยไม่ค่อยได้ลง โค้ชไม่ได้เห็นกับตา ก็ไม่ได้ติดทีมชาติเยาวชนถูกต้อง แต่นี่เรากำลังแข่งขันกับเอเชียกับระดับโลกครับ นักเตะเราอยู่ในทั่วโลก ทำไมคุณไม่ไปสเกลล่ะครับ แล้วมีคำถามอย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าฝีเท้า passion เทคนิคของเด็กๆที่อยู่ในยุโรปของเราอะแย่ สโมสรอย่างคาสรูสโมสรอย่างโอลิมปิกลียงสโมสรอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กิปปี้ทาวน์นะ ท็อตแนมฮอสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรดันดียูไนเต็ด หลายๆสโมสรเหล่านี้ เขาจะให้เด็กเหล่านี้ อยู่ในสโมสรเขาในลักษณะเป็นนักเตะเซ็นสัญญาอาชีพทำไมครับ แล้วผมถามย้อนกลับไปว่าเด็กในไทยเรามีกี่คนที่จะไปอยู่แบบน้องๆที่เขาอยู่ต่างประเทศนี้ได้บ้าง ทำไมเราเอามาตรฐานที่มันเป็น basic ที่ฟังไม่ขึ้นคือการได้ลงสนามสม่ำเสมอหรือเปล่า เราไม่ได้เห็นกับตา เอามาตัดสินสิ่งเหล่านี้เรากำลัง ตั้งมาตรฐานอะไรของเราที่ไปเสมอกันกับยุโรป ซึ่งมันใช้ไม่ได้ครับ และที่มันย้อนแย้งที่สุดคือนักเตะที่อยู่ในไทยเราแท้ๆเนี่ยฝีเท้าดีอย่างกันธนวัฒน์เนี่ย นักเตะที่พร้อมที่จะเล่นได้อย่างโกอุ้มเนี่ย ก็ไม่ติดทีม ด้วยเหตุผล 23 ตัวผู้เล่นเนี่ยถ้าเพิ่มไปคน2คนเนี่ย มันจะเป็นอะไรครับ หรือทีมชาติไทยเป็นทีมที่ต้องทดลองเป็นสถานทดลองแท็กติกของโค้ช ถ้าผมพูดแบบนี้แล้วทำผลงานได้ดีมาตลอดเนี่ยก็ถือว่าผมมาพูดปั่นป่วนแล้วกัน แต่สิ่งที่ผมพูดมันเต็มไปด้วยเหตุผลและสิ่งที่ผ่านมามันคือความล้มเหลวครับ สิ่งนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้นะ ว่าทุกอย่างมันย้อนแย้งมันไม่ make sense นะผมขอโยงไปเรื่องการเมืองหน่อย มันก็เหมือนกันกับที่เรานะครับมีปัญหากับเพื่อนบ้านเราตอนนี้กัมพูชาเนี่ย มันย้อนแย้งมันไม่ make sense นะครับ แบกครับกองทัพไทยแบกประชาชนเหนื่อยเครียด แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาเนี่ยในหลายสิ่งหลายอย่างแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยมันไม่ make sense ทั้งหมดเลย สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่านะ เราจะมีความสุขได้เฉพาะในทัวร์นาเมนต์ซีเกม เราจะมีความสุขได้เฉพาะถ่ายเซลฟี่กันในสนามตอนนี้ หรือมีความสุขได้ในการโปรโมทภายในของเรา ซึ่ง แฟนบอลไทยจำนวนนับแสนคนน่าสงสารมากที่ไม่รู้จัก core strategy 4ข้อ แฟนบอลไทยเพิ่งมาติดตามฟุตบอลบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราย่ำอยู่กับที่มา30 ปีแล้ว แฟนบอลไทยได้หลายคนเน่ะเข้ามาดูในสนามนะ ในชุดใหญ่อ่ะ10,000 20,000 คนเนี่ย มีถึงพันคนไหมที่รู้ว่านะเราตกรอบแล้วเราจะไปฟุตบอลโลกปี 2030 ได้อย่างไร เรารู้แค่ว่านี่คือนักเตะทีมชาติไทยเราต้องเชียร์ ท่านไม่สงสารแฟนบอลบ้างเหรอครับทั้งประเทศน่ะ คุณไม่สงสารแฟนบอลทั้งประเทศบ้างเหรอครับ ที่เขายังไม่รู้แล้วคุณทำกันแบบนี้ นะครับเราก็หวังว่าอีกไม่นานเราจะได้เห็นสิ่งที่มันสามารถ ทำให้ช้างศึกเราสามารถไปในจุดที่เราควรจะไปได้ตามวิถีฟุตบอลยุคใหม่เพื่อนบ้านเราอินโดนีเซียเวียดนามเนี่ยมาเลเซีย เขาทำทีมโปรกันหมดแล้วครับรวมทั้ง ทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ย เขาก้าวเดินนะเขามีเป้าหมายในการก้าวเดินไปสู่ฟุตบอลโลกทัวร์นาเมนต์ major แข่งขันกับเอเชียกันหมดแล้วครับ จีนเองพัฒนาแล้วพัฒนาอีกทุ่มทุนไม่รู้กี่พันล้านนะ ในขณะที่เรานะครับ ตอนนี้ผมบอกไปเลยครับว่าเหมือนทีมชาติชุดใหญ่ของเราไม่มีนะ เราทำพอให้มันผ่านพ้นไปเพื่อภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องเสนอกกท.ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกของเราเพื่อจะให้ไทยลีกเรามั่นคง เพื่อจะให้ภาพลักษณ์ทุกอย่างนะ มันเป็นภาพเบลอๆทำให้แฟนบอลของเรามาดูบอลแบบคอนเทนต์นะ นี่คือทำให้นัก แฟนบอลหลายๆคนที่เขาดูบอลอย่าง มีความหวังกับฟุตบอลไทยจริงๆอ่ะ เขารู้สึกทดท้อและเหนื่อยใจมาก กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น การประชาสัมพันธ์ซึ่งไม่เปิดเผยความจริงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมุมมองทัศนคติมันแตกต่างกัน ผมฟันธงไปแล้วว่าพัฒนาภายในถ้าเราทำแบบนี้ไปอีก50ปีเราก็ไม่สามารถไปเอเชียได้ และตอนนี้มันแย่ยิ่งกว่านั้นคือแต่ก่อนเราพอที่จะประคองตัวเอาชนะเวียดนามอินโดได้ ในวิธีการเดิมเนี่ยในการพัฒนาภายในเราเนี่ย แต่ต่อไปมันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วครับ ต่อไปจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วมาเลเซียโอนตัวอาร์เจนตินา นะครับโอนตัวอเมริกาใต้มาเต็มทีมแล้ว อินโดนีเซียเนี่ยเขาใช้นักเตะฮอลแลนด์ทั้งทีม เวียดนามนะครับเขาเริ่มโอนตัวบราซิลแล้วเขาจะโอนตัวอีกเรื่อยๆทีมชาติไทยเราจะไม่มีทางที่จะมายืนอยู่ในระดับเดียวกันใน เป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนนะจะไปชนะไปกดหัวเขาอีกไม่ได้ครับ มันจะไม่เป็นแบบเป็นความฝันอันงดงามไปเรื่อยๆแบบที่เราเคยเป็นมันจะไม่เป็นอีกแล้วครับ ไม่มีอีกแล้วครับฟุตบอลแบบนั้น ถ้าเราไม่ขยับตั้งแต่ปีนี้มันจะสายเกินไปครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร